สวัสดีผู้ชมทุกเพศทุกวัยที่ดูและฟัง YouTube วินนักบุญ มี เอฟ ซี แฟนคลับ หลายท่านอยากฟังเรื่องพุทธคุณเครื่องราง พระดีอาจารย์ดัง จะเป็นจังหวัดใดไปรับชมกันเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
แนะนำแนะนำตัวหน่อยพี่ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อนายสุบิน ฟักนาค
ครับ
นามสกุลชื่อเล่นก็นายสุบินเหมือนเดิม
ชื่อเล่น อ๋อแล้วแต่ก่อนพี่สุบินเรียนที่ไหน
เรียนที่โรงเรียนบ้านตาก
วัดตาด
โรงเรียนน้ำดิบบ้านตาก
น้ำดิบวัดตาดนะ
ครับผม
อ่าก็อยากถามพี่ว่าอ่าพี่อยู่จังหวัดตราดเนี่ยเออเมื่อกี้หลวงพ่อที่พี่เอ่ยมานั่นท่านชื่ออะไรอยู่วัดอะไร
อ๋อ พระที่นับถือที่สุดก็คือหลวงพ่อเสา
อ่า
พ่อเสาก็คือพระในหมู่บ้านเรานั่นแหละ หมู่บ้านน้ำดิบนั่นแหละ แต่ตั้งเคยบวชเรียนเขามาตั้งแต่เล็กแล้วไง เคยอยู่เป็นก้นกุฏิอยู่
อืม อ๋อคือ
ก็เลยนับถือเขาก็
รับคือว่ารับใช้ท่านมา
ใช่ใช่
อ๋อรับใช้ท่านมาแล้วก็คือ ประสบการณ์ที่ได้อยู่กับท่านมีอะไรบ้าง
อืมก็ไม่มีอะไรผม ไม่ไม่มีอะไรเลย
อ๋อไม่มีอะไรเลย
เออก็ปกติผมไม่ค่อยไม่ค่อยเที่ยวไม่ค่อยเกด้วยไงก็เลยไม่ได้
อ๋อ อ๋อ
อะไรกับเขา
ใช่ป่ะก็อ๋อก็คือพี่ก็อ่าเออเออนับถือหลวงพ่อเสาเลยโดยเออ
ใช่ใช่นับถือเป็นพระประจำบ้านพระประจำหมู่บ้านเราที่ว่า
เออ
ก็อยู่ประจำ
อ๋อแต่แต่ประสบการณ์ของหลวงพ่อเสาที่ที่คนเขาเล่ามามันมันมีอะไรบ้าง ที่ที่พอจำได้
อืมก็ พอจำได้ก็มีแถวบ้านนอกเราแต่มันจะเป็นผีปอบเยอะใช่ไหม
อ่าลองเล่าให้ฟัง
เออนั่นแหละเขาก็รักษาพวกคนปอบเข้าอะไรเข้าอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็รักษาดี
อืม
เราก็นับถือเขาตั้งแต่คนในหมู่บ้านจะนับถือเขาว่า เขาไล่ผีขับไล่ผีอะไรดีอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่เคยเจอกับตัวเองนะ
อ๋อ อ๋อ
แต่ว่าเห็นเขา เขาทำ
อ๋อแต่แต่แต่นี่ที่คนเขาโดนมา
ใช่ อะไรเงี้ยก็จะเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อผีเข้าโดนปอบเออคือคือคือว่าหลวงพ่อเขาจะรู้เลยใช่ไหม
ใช่
อืมเขาจะรู้เลย แล้วแล้วนอกจากเหตุการณ์นี้มีเหตุการณ์อะไรอีกไหมที่คนพูดถึงหลวงปู่เสาอะเนี่ย
ก็ส่วนมากเขาเห็นเขาจุดไฟเผา เผาพวกตาพวกอะไรเนี้ย
ฮะ
เผาแล้วขนตามันยังอยู่เหมือนเดิม
เหรอ
จุดไฟแต่ว่าเวลาไฟไหม้นะ
ฮะ
ไหม้แต่ว่าพอปอบออกแล้วก็เหมือนเดิม
อ๋อ
ไม่ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเสียหายปกติ
ปกติใช่ป่ะ
ใช่ก็เห็นแต่อย่างนั้นนะ
โอ้โหอันนี้ก็เป็นเรื่อง
แต่เขาเสียไปแล้วไอ้หลายปีแล้ว
เออ หลายปีแล้วนะ
หลายปีแล้วจะร่วมยี่สิบปีแล้วมั้งเขาเสียไป
แล้วตอนนี้เนี่ยหลวงปู่เสาไม่อยู่มีใครมาแทนและเก่งเหมือนหลวงปู่เสาไหม
ไม่มีมีแต่พระรุ่นใหม่มาก็ไม่เก่งเก่งแต่การพัฒนา
อ๋อเก่งกับพัฒนาใช่ไหม
การอะไรเงี้ยเออ พัฒนาสร้างวัด
อืม
แต่พวกไสยศาสตร์ไม่ไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมีใช่ไหม
ไม่มีนะ
ไม่ค่อยมี
มันหายากรุ่นนี้
ยากแล้วและและอ่า ถามพี่นิดคือวันนี้พี่ได้มาอยู่ในวิน วินนักบุญเนี่ยพี่รู้สึกยังไงที่พี่ได้ช่วยเหลือสังคมในการบริการส่งฟรีพระเณร
ครับ
น้ำขวดหนึ่ง
แม่ชีคนพิการสตรีมีครรภ์พี่รู้สึกยังไง
ก็ว่าดีนะ เพราะว่ามันได้ช่วยเหลือสังคมด้วย เราก็ได้หากินไปใน
แล้วก็คือที่ได้อยู่วินนี้ได้ช่วยเหลือสังคมพี่ชอบไหม
ชอบ ชอบ อย่างเงี้ยดี เพราะว่าเราได้บ้าง เราต้องแบ่งปันกันบ้าง อะไรเงี้ย เห็นว่าดี
ดีใช่ไหม
แล้วก็ เอ่อ เรามีอะไรแนะนำกันดี
และวินที่พี่เคยอยู่มีไหมอย่างเงี้ย
ไม่เคยมีแบบนี้เลย มีแต่ว่าจอดอยู่หน้าวินแล้วก็แล้ว แล้ว
อ๋อ
รอรับลูกค้าส่งอย่างเดียว ไม่มียกเว้น เก็บอย่างเดียว
เก็บอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ แต่มัน มันนานมาแล้วนะ ตั้งแต่รุ่น แต่ก่อนมันเป็นเสื้อหลากสีใช่ไหม
ใช่ใช่
มันไม่ได้สีเดียวกันอย่างงี้
อ๋อ
ตั้งแต่รุ่นนั้น
โอกาสได้ทำบุญนะ
ใช่
เออเราก็อาศัยตรงนี้เออ
เราได้ที่ ได้ ได้ช่วยเหลือสังคมอะ มันก็ดูดี ดีกว่าที่ว่าเราจะมานั่งจ้องเอาแต่ของเขาอย่างเดียว อย่างเงี้ย
อืม
มันไม่อันนี้ไง
เออ เออพูด
เราก็ได้ของเขาด้วยไง
เออเออแล้ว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 
เพราะว่ามันมัน
ตอนนี้ต้องมีเสื้อของตัวเองแล้ว
เออ
ใช่
แล้วแล้วแล้วอย่างเนี้ยเวลาพี่ ได้เคยได้ไปส่งใครมั่ง
ได้ส่งคนพิการตาบอด สอง รายแล้ว
รู้สึกยังไงรู้สึกไง
ได้ไป ก็ ก็ดีนะ ร รู้สึกแบบว่าเวลาเขาลงรถแล้วเหมือนเขา
เออ
มันมีความสุขอะ เรา เออ ก็ดีเนาะ เราได้ช่วยเขา เขา เขาพิการเขายังหากินจนกว่าเขาจะได้เงินได้อะไรเนี่ย
เบอร์สามไปส่งคนพิการค่ะ
เรา เรา เราดี ดีทุกอย่างเนี่ย เราก็ช่วยเขาหน่อย แค่นี้มันก็ มันก็ไม่หนักไป
แล้วแล้วอยากถามนิดหนึ่งบางคนบอกไปส่งฟรีแล้วเราตกวินไหม
ไม่ตก ส่งฟรีแล้วเรากลับมาได้ฟรีอีกตั้ง
อ่าได้รอบฟรีกี่รอบ
สอง รอบ
อ่า
มันก็เที่ยวตั้ง
โอเคไหม
สอง เที่ยว มันก็ดี ๆ เพราะว่ามันได้ออกไวขึ้นเยอะ
ได้ ใช่ป่ะ
มันก็ได้ มันได้เงินเยอะกว่าคนที่
อ่ารอบปกตินะอ่านี่นี่
อันนี้จริงนะอา มันจะได้ไวกว่าหน่อย
ได้ได้วันนี้ก็ขอบคุณพี่สุบินมากนะครับอ่าครับวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ครับๆ ๆ ครับ ครับผม สวัสดีครับผม ครับ
วันนี้ขอขอบคุณศิษย์เก่า ที่ให้เกียรติมาเล่าประสบการณ์ เผยแผ่บารมีครูบาอาจารย์กับ YouTube วินนักบุญ ถ้าหากใครชอบคลิปวิดีโอนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ทุกคลิปวิดีโอเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอศิษย์เก่าท่านต่อไป